ระบบประสาททำหน้าที่ควบคุมการทำงานของทุกระบบ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่รับและตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก โดยระบบประสาทแบ่งเป็นสองส่วนคือ ระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทรอบนอก ระบบประสาทส่วนกลาง เป็นศูนย์กลางควบคุมการทำงานของร่างกาย ซึ่งทำงานพร้อมกันทั้งในด้านกลไกและทางด้านเคมี ภายใต้อำนาจจิตใจประกอบด้วย สมองและไขสันหลัง สมอง ซีเรบรัม ควบคุมพฤติกรรมซับซ้อนเกี่ยวกับความรู้สึกและอารมณ์ เช่น การมองเห็น ดมกลิ่น รับรส สัมผัส ทาลามัส สถานที่ถ่ายทอดกระแสประสาทเข้าสู่สมองและไขสันหลัง ไฮโปทาลามัส ศูนย์ควบคุมความหิว กระหายน้ำ ควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย สมองส่วนท้าย ซีรีเบลลัม ควบคุมการเคลื่อนไหวของอวัยวะต่างๆ เช่น การเดิน การวิ่ง การขี่จักรยาน พอนส์ ควบคุมการเคลื่อนไหวบนใบไม้ ไฮโปทาลามัส ควบคุมความหิว กระหายน้ำ ควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย ไขสันหลังเป็นเนื้อเยื่อประสาทที่ทอดยาวจากสมองไปหลายในโพรงกระดูกสันหลัง กระแสประสาทที่ติดต่อกับไขสันหลัง โดยประกอบด้วยสองบริเวณ บริเวณสีเทา และบริเวณสีขาว เซลล์ประสาท องค์ประกอบด้วยสองส่วน หนึ่ง ส่วนเซลล์ คล้ายเซลล์ทั่วไป มีนิวเคลียส มีหน้าที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตและเมแทบอลิซึมของเซลล์ประสาท สอง ใยประสาท เป็นส่วนของเซลล์ที่ยื่นออกมาจากตัวเซลล์ที่เป็นแขนงๆ เล็กๆ มีสองชนิดคือ เดนไดรต์ และแอกซอน สมอง ระบบประสาทรอบนอก ระบบประสาทรอบนอก ทำหน้าที่รับและนำความรู้สึกเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลางแบ่งได้สองชนิดคือ 1. เส้นประสาทสมอง รับความรู้สึกเข้าสมองและนำคำสั่งออกจากสมอง 2. เส้นประสาทไขสันหลัง รับความรู้สึกเข้าไขสันหลังและนำคำสั่งออกจากไขสันหลัง
ระบบประสาทโซมาติก ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลาย ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ภายในอำนาจจิตใจ เช่น บังคับให้เดิน นั่ง ยืน ระบบประสาทอัตโนมัติ ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในโดย ควบคุมกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อหัวใจ อวัยวะทางเดินอาหาร ระบบหัวใจและหลอดเลือด อยู่นอกอำนาจจิตใจ แบ่งออกเป็นสองระบบ 1. ระบบประสาทซิมพาเทติก 2. ระบบประสาทพาราซิมพาเทติก อัณฑะ ผลิตตัวอสุจิ หรือสเปิร์ม สร้างฮอร์โมนรูปร่างเป็นรูปไข่ อยู่ในถุงหุ้มอัณฑะ มีอุณหภูมิต่ำกว่าภายในช่องท้อง 3-4 องศา ประกอบด้วย หลอดสร้างตัวอสุจิ มีลักษณะเป็นท่อสร้างอสุจิและฮอร์โมนเพศชาย ถุงอัณฑะ มีหน้าที่ปรับอุณหภูมิให้ต่ำกว่าอุณหภูมิปกติของร่างกายประมาณ 3-5 องศาเซลเซียส เพื่อให้เหมาะสมแก่การสร้างอสุจิ หลอดเก็บตัวอสุจิ อยู่ด้านบนของอัณฑะ มีลักษณะเป็นท่อเล็ก ยาวประมาณ 6 เมตร ขดทบไปมา ทำหน้าที่เก็บตัวอสุจิ จนตัวอสุจิเติบโตและแข็งแรงพร้อมที่จะปฏิสนธิ หลอดนำตัวอสุจิ อยู่ต่อจากหลอดเก็บตัวอสุจิ ทำหน้าที่ลำเลียงตัวอสุจิไปเก็บไว้ที่ต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมน้ำเลี้ยงอสุจิ ต่อมลูกหมาก ต่อมคาวเปอร์ อยู่ใต้ต่อมลูกหมากลงไปเป็นกระเปาะเล็กๆ ทำหน้าที่หลั่งสารไปหล่อลื่นท่อปัสสาวะ ในขณะที่เกิดการกระตุ้นทางเพศ
รังไข่ เป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบสืบพันธุ์เพศหญิง มีอยู่สองข้างอยู่ในช่องท้อง ในช่องท้องน้อยยึดติดกับมดลูกโดยเอ็น ส่วนด้านนอกยึดติดกับลำตัว ภายในรังไข่จะพบไข่มากมายประมาณ 3-4 แสนใบ รังไข่ทำหน้าที่สองอย่างคือสร้างไข่และสร้างฮอร์โมนเพศหญิง ท่อนำไข่ เป็นท่อซึ่งด้านหนึ่งติดกับมดลูก อีกด้านหนึ่งอยู่ใกล้ๆรังไข่ เป็นทางผ่านของไข่และอสุจิ ซึ่งจะพบกันประมาณ1 ใน 3ของท่อนำไข่ มดลูก เป็นบริเวณของตัวของไข่ที่ได้รับการผสมแล้ว และเป็นบริเวณที่ทำให้เกิดประจำเดือน ช่องคลอด เป็นทางเดินให้ตัวอสุจิเข้ามาสู่มดลูก และปากมดลูกเป็นทางของประจำเดือน และช่องที่คลอดทารกออกมา การดำรงประสิทธิภาพของระบบสืบพันธุ์ 1. ดูแลร่างกายให้แข็งแรงอย่างสม่ำเสมอโดยรับประทานอาหารให้ถูกสัดส่วน 5 หมู่ 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ครั้งละไม่ต่ำกว่า 30 นาที 3. พักผ่อนให้เพียงพอ ไม่เคร่งเครียดและทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่เสมอ 4. ทำความสะอาดร่างกายสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง 5. เมื่อเกิดสิ่งผิดปกติใดๆเกี่ยวกับอวัยวะเพศ ควรรีบปรึกษาแพทย์ ระบบต่อมไร้ท่อคืออะไร ระบบต่อมไร้ท่อ หรือ Endocrine System เป็นระบบสื่อสารภายในร่างกายผ่านฮอร์โมน โดยทำหน้าที่ควบคุมเชื่อมโยงติดต่อสาร และทำงานร่วมกับระบบอื่นๆของร่างกาย โดยการทำงานจะอยู่ในลักษณะช้าๆ และส่งผลในระยะยาว เช่น การเจริญเติบโตของร่างกาย และพัฒนาของระบบสืบพันธุ์ การมีประจำเดือน การเผาผลาญ การควบคุมปริมาณน้ำและเกลือแร่ อวัยวะที่เกี่ยวข้อง ต่อมพาราไทรอยด์ เป็นต่อมขนาดเล็ก อยู่ติดกับด้านหลังของต่อมไทรอยด์ ตอนที่สร้างฮอร์โมนพาราไทรอยด์หรือพาราฮอร์โมน เพื่อทำหน้าที่ควบคุมสมดุลของแคลเซียมและฟอสฟอรัสในร่างกายอันส่งผลต่อความแข็งแรงของกระดูกและการทำงานของกล้ามเนื้อ ต่อมหมวกไต เป็นต่อมที่ตั้งอยู่ด้านบนของไต ตอนที่สร้างฮอร์โมนสำคัญหลายชนิด เช่น ฮอร์โมนอะดรีนาลีน ช่วยให้ร่างกายมีความผอมเมื่ออยู่ในภาวะเครียด ตกใจ กลัวฮอร์โมนคอร์ติซอลช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดและต้านการอักเสบ ฮอร์โมนอัลโดสเตอโรนช่วยควบคุมความดันโลหิตในร่างกายรวมถึงฮอร์โมนเพศ ตับอ่อน อยู่ด้านซ้ายของช่องท้อง วางตัวตามแนวโค้งของลำไส้เล็กส่วนต้น จะเป็นกลุ่มเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนอินซูลินและฮอร์โมนกลูคากอน มีบทบาทในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ต่อมใต้สมอง เป็นต่อมที่อยู่ติดกับส่วนล่างของสมองส่วนไฮโปทาลามัส หลั่งฮอร์โมนที่สำคัญของร่างกาย เช่น โกรทฮอร์โมน ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย โดยเฉพาะกระดูกและกล้ามเนื้อ ฮอร์โมนโกนาโดโทรฟิน กระตุ้นให้มีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ ควบคุมลักษณะทางเพศ รวมถึงฮอร์โมนที่กระตุ้นให้เซลล์เม็ดสีสร้างเม็ดสีเพิ่มมากขึ้น ต่อมไทรอยด์ ถ้าเป็นต่อมที่อยู่ส่วนล่างด้านหน้าของคอติดกับหลอดลมและกล่องเสียง ต่อมนี้หลั่งไทรอยด์ฮอร์โมนช่วยในการเจริญเติบโตของกระดูกสมองและระบบประสาทรวมถึงการควบคุมอัตราเมตาบอลิซึม ต่อมไพเนียล เป็นต่อมที่อยู่บริเวณกึ่งกลางของสมองส่วนซีรีบรัม ต่อมนี้หลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน มีผลต่อวงจรนาฬิกาชีวภาพ ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตสามารถปรับตัวให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในรอบวันได้ ต่อมเพศ ในเพศชายคืออัณฑะหรือเทสติส เป็นทั้งต่อมมีท่อและต่อมไร้ท่อ โดยผลิตอสุจิ เรียกว่าสเปิร์ม ส่งออกทางท่อและหลั่งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ และลักษณะต่างๆของความเป็นชาย ในเพศหญิง รังไข่และโอเวอร์จะผลิตไข่โอวัมให้พร้อมและตกจากรังไข่สลับข้างกันทุกเดือน พร้อมทั้งหลั่งฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของอวัยวะสืบพันธุ์ และลักษณะต่างๆของความเป็นเพศหญิง รวมถึงฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน จะทำหน้าที่ระงับไม่ให้ไข่สุกระหว่างตั้งครรภ์ เพื่อป้องกันไม่ให้มีประจำเดือนระหว่างตั้งครรภ์ ต่อมไทมัส ถ้าเป็นต่อมที่อยู่ใต้กระดูกอกและด้านหน้าหัวใจมีขนาดใหญ่ในเด็ก และฝ่อเล็กลงเมื่อขึ้นต่อมนี้หลั่งฮอร์โมนไทโมซิน กระตุ้นให้มีการสร้างทีลิมโฟไซต์ในระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย